แม่นาคพระโขนงเป็นขวัญตาสักครั้งในชีวิตได้ไหมครับกำนันครับ
โอ้ถ้าดูแล้วจะให้อะไรผมละฮะ
<laughs> ก็การจะขอบคุณกราบขอบคุณมากเลยครับกำนัน
บังเอิญไม่อยู่ถ้าอยู่ก็ให้คุณนงพันธ์ดูแล้ว
ไม่อยู่แล้วนะครับกำนันครับ
ครับ ครับ
กำนันชูชาติได้ขายชิ้นส่วนหน้าผากที่เชื่อกันว่า
คุณเทพเขาเอา
คือปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงในตำนานไปเมื่อราวๆ 1ปีที่ผ่านมานี่เองครับ
ไป หยิบไปนิดนึง เราเนี่ย
พร้อมๆกับวัตถุมงคลอื่นอีกเป็นจำนวนมากเพราะต้องการปลดเกษียณตัวเองและอยากให้ผู้ที่มีใจรักวัตถุมงคลเหล่านี้เหมือนกำนันเป็นผู้ดูแลต่อครับ
อาจจะมี พุทธคุณน้ำผาก พญา เจ้า สมเด็จ พระเจ้าตลอ ก็อยู่กับผมเนี่ยมา 30 กว่าปีตอนนี้
กำนันชูชาติให้ข้อมูลต่อได้เพียงว่า
ไปอยู่ คุณเทพกำแพง
ผู้เช่าบูชากระโหลกหน้าผากปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงเป็นเซียนพระ
คุณเทพเขาเอาไปจากผมแล้ว เทพกำแพง รู้จักไหม
ที่คนรู้จักกันทั้งวงการ
ครับ คุณดวงพันธ์ต้องไปตามหาคุณเทพ
ที่มีชื่อว่า เทพกำแพงครับ
เราไปขอดูที่เขาเลย อันนั้นแหละครับ คือหน้าผากแม่นาคตัวจริง
เทพกำแพงมีชื่อจริงว่าสุเทพจิรวัฒน์สุนทร คนในวงการพระบอกตรงกันว่าเทพกำแพงคือเซียนพระที่มีกำลังซื้อสูง บ่อยครั้งที่ทุ่มเงินจำนวนหลายร้อยล้านบาทเพื่อเทคโอเวอร์พระทุกองค์ที่คนขายมีซึ่งวงการพระเรียกกันว่าซื้อยกรังครับ ที่สำคัญคุณเทพกำแพงเป็นคนชอบเก็บตัว ยากจะติดต่อหรืออนุญาตให้เข้าพบนะครับ แต่ในที่สุดผมก็ได้มีโอกาสเข้ามาเดินในบ้านของพี่เทพกำแพงครับ ภายในบ้านย่านรังสิตหลังนี้เต็มไปด้วยวัตถุโบราณล้ำค่าจำนวนมาก อาจเรียกได้ว่าใหญ่กว่าพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมๆซะอีกนะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยที่จะได้มีโอกาสเห็นชิ้นส่วนกระโหลกหน้าผากที่เชื่อกันว่าเป็นปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงครับ วัตถุสีน้ำตาลอมเหลืองที่เห็นคล้ายกับแผ่นกระโหลกที่ถูกขัดจนเป็นวงรีขนาดกว้างประมาณ1 นิ้วครึ่งยาว2 นิ้วด้านหนึ่ง ถูกจานคล้ายกับการลงอักขระอาคมที่มีร่องรอยสึกหรอตามกาลเวลาครับ อีกด้านถูกขัดเกลาอย่างหยาบๆชวนให้ขนลุกว่านี่เคยเป็นอวัยวะชิ้นสำคัญของมนุษย์ เชื่อกันว่าที่เห็นอยู่นี้คือปั้นเหน่ง แม่นาคพระโขนงครับ
พี่เทพครับ ได้ยินว่าพี่เทพเนี่ยเป็นผู้ที่ครอบครองปั้นเหน่งหน้าผากย่านาคนะครับ
อืม
พี่เทพได้มายังไงครับพี่
ปั้นเหน่งแม่นาคเนี่ยผมศึกษามาแต่ผมเป็นเด็กๆแล้ว
ครับ
ผมรู้ข่าวว่าเป็นสิ่งที่เป็นของพิเศษชิ้นหนึ่ง
ครับ
ผมก็พยายามศึกษาว่าชิ้นนี้อยู่ที่ไหน
ครับ
พยายามไปดูมาหลายที่แล้ว
ครับ
มันก็ไม่เหมือนกับที่ รู้ข่าวว่าคุณชาติได้มา
ครับ
และประวัติที่ได้มาของคุณชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นอน
ครับ
เพราะเขาได้ทั้งเหรียญทองคำกรมหลวง
ครับ
แล้วก็ได้ ของกรมหลวงชุมพรเยอะมาก
ครับ
และปั้นเหน่งชิ้นนี้ผมได้มีโอกาสไปดู 2-3 ครั้งเนี่ย
ครับ
จนผมมั่นใจ <coughs> โทษ ผมมั่นใจผมถึงได้ ยอมเทคแกทั้งหลังเพื่อของไม่กี่ชิ้นเองคือในการที่แบบว่าจะขอแบบแบ่งแกแบบเป็นชิ้นแกก็ไม่ยอม
ครับ
ซึ่งเรารู้แกไม่ยอมแน่
ครับ
เราก็เลยต้องซื้อแกทั้งหมด
อืม
เพื่อต้องการปั้นเหน่งชิ้นนี้นั้นเนี่ยชิ้นเนี้ย
พี่เทพกำแพงเล่าว่า กว่าจะได้ปั้นเหน่งชิ้นนี้มาต้องยอมทุ่มเงินหลายร้อยล้านบาท
ความเชื่อ ความใจนี่มีความเชื่อ
และเก็บรักษาไว้ที่หัวนอนทุกคืนครับ
ที่เรามั่นใจ
ครับ พี่เทพครับ หลังจากที่ได้มาครอบครองแล้วเนี่ยมีเรื่องแปลกๆหรือมีสิ่งประหลาดใจเกิดกับพี่เทพบ้างไหมครับ
ก็มีนะ
ครับ
สิ่งหนึ่งคือภูมิใจ
<laughs> เรื่องแรกคือภูมิใจก่อนเลยเพราะตามมาตั้งแต่เด็กๆครับ
ใช่
แล้วเรื่องอื่นๆล่ะครับพี่
แล้วเรื่องที่สองเนี่ยวันที่ได้มาเนี่ย
ครับ
ก็ได้มาดูกันก็ได้แบบทั้งพระทั้งปั้นเหน่งเนี่ยซึ่งผมก็ห่อวิเศษมา
ครับ
แล้วก็มีเหรียญพระเจ้าตาก
ครับ
และชิ้นนี้ก็มีเพื่อนกันที่มานั่งดูพระกันเนี่ยก็แบบ ทำนองว่าล้อเล่นน่ะ
ครับ
มันห่อกระดาษทิชชู่ไว้แล้วก็จับโยนเล่น
ครับ
ไฟดับทั้งบ้านเลยสายไฟไหม้เลย
อืมโยนเล่น
โยนเล่นโยนปุ๊บเนี่ยไฟดับทันทีเลย
โอ้โห ครับ
สายไฟไหม้เลย
โอ้โหอันนี้เป็นสิ่งแรก
สิ่งแรกวันแรกเลยที่ได้มา
แต่ในเส้นทางการตามหาปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงบางอ้อได้พบปั้นเหน่งแม่นาคอีก2ชิ้นครับ
ครับ
แต่บางครั้งในวิทยาศาสตร์ยกตัวอย่างง่ายๆเลย
ครับ
ไอ้ต้นมือจับ
คุณอาสันติเสวตวิมลอดีตนักข่าวชั้นครูคนสำคัญของไทยเป็นผู้แนะนำให้ผมลองติดต่อกับทายาทองค์ชายกลาง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพรเพราะคุณอาสันติยืนยันว่าเคยเห็นปั้นเหน่งในวังขององค์ชายกลางด้วยตาของตนเองเมื่อ30 ปีก่อนครับ รายการบางอ้อได้รับพระกรุณาจากหม่อมเจ้าที่คำพรยุคนโอรสในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพรส่งค้นหาปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงให้ครับ ซึ่งหม่อมเจ้าที่คำพรยุคนตรัสแก่รายการบางอ้อถึงปั้นเหน่งในตำนานนี้ว่า เคยมีอยู่ในวังจริงแต่บัดนี้ได้หายสาบสูญไปแล้วไม่มีใครในวังทราบว่าอยู่ที่ไหนครับ บางอ้อยังได้รับโอกาสจากหม่อมราชวงศ์ท่านหนึ่งให้เข้าชมปั้นเหน่งที่ท่านเองก็ไม่ยืนยันว่าเป็นปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงหรือไม่ ปั้นเหน่งชิ้นนี้แตกต่างออกไปจากปั้นเหน่งชิ้นแรกที่เราพบนะครับทั้งรูปทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมและมีรูสำหรับคาดติดตัวตรงตามบันทึกในตำนานครับ เจ้าของปั้นเหน่งอนุญาตให้เพียงบันทึกภาพเท่านั้นนะครับ สำหรับประวัติที่มาของปั้นเหน่งไม่มีใครในครอบครัวของหม่อมราชวงศ์ท่านนี้บอกเล่าได้แล้วครับ ปั้นเหน่งที่เห็นคล้ายกับปั้นเหน่งแม่นาคที่คุณอเนกนาวิกมูลเคยพบเมื่อปี 2549 ครับ
เป็นปั้นเหน่งใครไม่ยืนยัน แต่เป็นสี่เหลี่ยมลักษณะลงมางี้ข้างล่างบานข้างบนสอบ แล้วก็บนปั้นเหน่งนี้ ก็มี อักขระนะฮะ ซึ่งเจ้าของบอกว่าเป็นการเขียนคำบารมี10ทัศก็คือบารมี10ประการ
และจากการออกข่าวสืบหาปั้นเหน่งแม่นาคในตลาดพระย่านท่าพระจันทร์ก็ทำให้เราได้วัตถุที่เรียกว่าปั้นเหน่งแม่นาคมาอีกหนึ่งชิ้นในราคาไม่กี่พันบาทครับ
มีอยู่กี่อันละเนี่ย
ปั้นเหน่งแม่นาคของจริงคือชิ้นไหนและมีวิธีตรวจสอบความเก่าแก่ของปั้นเหน่งที่เราพบได้หรือไม่ สัปดาห์หน้าพบแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์และการนำปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงเข้าตรวจหาอายุที่แท้จริงที่สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติครับ และสัปดาห์หน้านะครับกลับมาพบกับตอนจบของปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงนะครับจะเป็นการค้นพบกระโหลกหน้าผากในตำนานที่หายสาบสูญไปนานแสนนานนะครับและรับรองนะครับว่าตลอดเส้นทางของการตามหาวัตถุล้ำค่าชิ้นนี้จะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นลุ้นระทึกไปพร้อมๆกับการได้รับความรู้ทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่ายิ่งอย่างแน่นอนครับห้ามพลาดนะครับบางอ้อสัปดาห์หน้าการค้นพบปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงครับ